ใครที่สนใจเติมเกม eFootball ครับเพจที่ถูกต้องถูกกฎหมายมีประกันสินค้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเติมง่ายเติมไวครับมีโปรโมชั่นใหม่ๆครับเพจแมงปอเนี่ยเจ้าของเป็นคนเติมทุกออเดอร์เลยฮะสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับสวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งโชคนักบอลพันล้านฮะเกมอัปเดตมาใหม่ครับผมก็มาหาชุดสวยๆให้เพื่อนๆดูกันอีกครั้งฮะเอาไว้ไปใส่ในการแข่งกันนะครับ
I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. I'm broken when you're not around. Unspoken words I'm screaming out. Can you hear me? Can you hear me now? Now. Give me something to hold on to, to hold on to. Give me something to hold on to, to hold on to. To hold on to, to hold on to, to hold on.
และนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ก็พาใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ